คนจันทร์นี่เหรอ
ลิ้น
ฮะ
ลิ้น
พี่ลินเหรอ เอา พี่ลินเหรอไม่รู้นะคะ คนจันทร์ไปเจอกันบ้านข้าวไง พี่เพนคนจันทร์สวัสดีค่ะ จากพี่เพนนะคะ
จำได้
ต้นหลิวก็ จำก็งงๆอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ FC ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ คนจันทร์สวัสดีค่ะ จากพี่เพนสีนะคะ สวัสดีครับ พี่เพนสีจากพี่สามารถนะคะ พี่เพนสีสวัสดีค่ะ จากคนจันทร์นะคะ ให้ครบชั่วโมงเลย อาจารย์พี่เพนสีขอบคุณค่ะพี่โอ้ก็คิดว่าจะไม่จะไลฟ์อยู่นะ พอดีแม่น้องอาเซมบอกว่าแค่ขึ้นแค่ครึ่งชั่วโมงก็เลยไลฟ์ พี่สามารถสวัสดีค่ะ คนจันทร์นะคะ พี่เปียกสวัสดีค่ะ พี่เปียกสวัสดีครับต้นหลิวจ้าสวัสดีค่ะพี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ต้นหลิวสตอรี่ค่ะ สวัสดีจ้าพี่สามารถจากพี่เพนสีนะคะ บ้าน บินลินอ๋อบ้านบินลินอ๋อพี่ลินพี่ลินค่ะพี่ลิน จำได้แล้วค่ะ เปียกรถส้มสวัสดีค่ะ อะไรนะหลังคา ได้เท่าไหร่แล้ว ยังไม่รู้เลยค่ะหลังคาต้นหลิวได้เท่าไหร่แล้วยังไม่ได้เข้าไปดูหลังบ้านค่ะพี่ลิน ยังไม่ได้เข้าไปดูหลังบ้านเลยค่ะ ขอบคุณนะคะสติกเกอร์จากพี่มิ้นนะคะ สวัสดีค่ะ จากคุณพี่ภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะ พี่อะไรคะ คุณพี่อะไรคะอ่านไม่ออกนะคะมอสมุน
มูน มูน มูน
มุน โอ้ยกว่าจะอ่านผิดเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่นขึ้นไปเลยพี่ต้นหลิวจ้า ขึ้นแล้วจ้าขึ้นเรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณนะคะสติกเกอร์นะคะ สวัสดีครับ พี่มูนจากพี่สามารถนะคะ บ้านพี่ลินไง ไปเจอกันอ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ พี่ลินโอเคนะคะจำได้แล้ว คุณต้นหลิวสวัสดีค่ะ จากพี่มูนนะคะจ้าสวัสดีค่ะ ขนมห่อครับจากพี่เบาเอนะคะ ให้ ไผ่เนาะพี่เบาเอขนมห่อครับ คนจันทร์10ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ love 10ค่ะ พี่มิ้นส่งติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักขอบคุณนะคะ ตอนนี้ ดีซีคนจันทร์เบาแอ จากเบาแอไอจาก มูลจากพี่มูลนะคะ ตอนนี้ดีซีคนจันทร์เบาแอโอ้ยรวม สวัสดีรวมนะคะเบาแอสวัสดีค่ะจากพี่เพชรศรีนะคะ คุณมูลขนมจากขนมครับจากพี่เบาเอนะคะหลายแล้วอาจารย์ยังไม่มี หลายแล้วอาจารย์ จากคุณจันทร์นะคะ ยังไม่ตื่นเลยค่ะ ทักทายรอบบ้านนะคะ จากคุณมูลนะคะ เบาเอ บ่มีเวลาขึ้นทำแบบ ทำแบบขึ้น อย่างเนาะเบาแอมีเวลาขึ้นทำแบบขึ้น สวัสดีค่ะ คุณวุฒิสวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ โทรหาคอยได้จากคนจันทร์นะคะ โทรหาคอยได้จากคนจันทร์ไลฟ์ที่ไหนครับ คุณต้นหลิว ค่ะพี่เปียกถามอ๋อไลฟ์ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ไลฟ์ที่ประเทศไทยค่ะพี่เปียกไลฟ์ที่ประเทศไทยค่ะ พี่เพนสีสวัสดีค่ะ คุณมูลใช่ไหมคะพี่เพนสี สวัสดีครับพี่วุฒิจากพี่สามารถนะคะ พี่เพนกับหัวใจกดกอดสามกดขอบคุณค่ะพี่เพนสวัสดีครับพี่เปียกจากพี่สามารถนะคะ พี่มิ้นก็สติกเกอร์มาขอบคุณค่ะพี่มิ้น จะปิดบ้านหลังแล้วเอ้าพี่เบาเอ จะปิดหรือจะเปิดพี่เบาเอจะปิดบ้านหลังแล้ว เลิฟ12ขอบคุณค่ะบวก1พี่ต้นเลี้ยวขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ คุณ หมุน คุณหมุนอุยปุ้ยว่าซั่นโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะ คุณหมุนอุยปุ้ยโอ้ยเนาะสื่อเจ้ากันได้ สวัสดีครับ ผมมาจาก อุดรอาจารย์คุณอ๋อมาจากอุดรสวัสดีค่ะ คุณวุฒิมาจากอุดรนะคะ พี่บอกกินข้าวก่อนนะคะ จอดเครื่องไว้นะ ขอบคุณค่ะพี่เพนขอบคุณนะคะ พี่มิ้นสติกเกอร์บวกบวกหัวใจบวกบวกมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่เพน